มีคนขอมานะครับว่า อยากให้ทำฟาร์ม Creeper ให้ดูหน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ครับ สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ครับ ตามคำขอครับคือมีคนเคยขอคือเมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วแหละนะฮะว่ามีคนขออยากให้ผมทำฟาร์ม Creeper ให้ดูหน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์ม Creeper ให้ดูนะฮะ มาอันดับแรกวิธีการสร้างฟาร์ม Creeper ก็ให้ต่อมาแบบนี้สิบสามบล็อกนะฮะหนึ่งคือจะใช้บล็อกอะไรก็ได้จะใช้บล็อกหินบล็อกดินอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ผมจะใช้คอนกรีตแล้วกันเพราะมันสวยดี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะพอสิบสามบล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้ต่อไปอีกห้าบล็อกนะอันนี้บล็อกที่หนึ่งนะสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ต่อเฉียงขึ้นแบบนี้หนึ่ง สอง แล้วก็ปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วก็กลับเหมือนเดิมแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ต่อขึ้นไปสิบสามบล็อกนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะแล้วก็สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ขึ้นคือมันก็เหมือนฝั่งนู้น คือก็ต่อเหมือนเดิมเหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ อืมแบบนี้ อ่ะพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ ต่อขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับ โอเคครับหลังจากที่อ่ะ อ่ะพออ่ะโอเคก็ทำให้มันเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ให้ต่อแบบนี้มาอีกนะฮะตรงที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยให้ต่อให้มันนูนขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ขุดตรงกลางลงไปครับ ขุดให้ลึกสักสี่บล็อกนะ อันนี้หนึ่งละสอง สาม สี่ อืมขุด ประมาณนี้เลยนะอ่ะแล้วก็ให้วาง trapdoor ไปนะเพราะว่า creeper เนี่ยเวลามันเดินมามันเห็นหลุมเนี่ยมันก็จะคือพวก monster เนี่ย เวลามันเห็นหลุมเนี่ยมันเดินมามันก็จะไม่ลงไปนะครับแต่ว่าถ้ามันเห็น trapdoor เนี่ย มันจะคิดว่ามันจะสามารถเดินผ่านไปได้คือคือ monster เวลามันเห็น trapdoor แบบเนี้ยนะฮะคือมันจะคิดว่าเป็นแบบเนี้ย คือ monster เวลามันเห็น trapdoor อ่ะมันมันจะคิดว่า trapdoor มันเป็นแบบเปิดอย่างนี้มันสามารถเดินผ่านไปได้แต่จริงแล้ว trapdoor ที่เราเปิดมันเป็นมันเป็นแบบนี้ซึ่ง creeper มันก็จะเดินลงไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เราขุด อ่ะเดี๋ยววางน้ำก่อน อ่ะวางน้ำแบบนี้แล้วก็ขุดไปเรื่อย ขุดไปเรื่อยจนกว่าจะถือจะจะเจอที่สิ้นสุดของน้ำนะอ่ะพอเจอที่สิ้นสุดของน้ำเสร็จปุ๊บให้ขุดตรงนี้แล้วแล้วถอยมาหนึ่งบล็อกนะให้มันน้ำลงมาข้างล่างแบบนี้อ่ะแล้วก็ขุดต่อไปอีกนะ อ่ะพอถึงที่สิ้นสุดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ ให้อันนี้อันนี้เป็นจุดฆ่า creeper นะครับ แล้วก็ให้ลงไปสักสามบล็อกนะแล้วก็วางตรงนี้ใครจะใช้เป็นแคมป์ไฟก็ได้นะแต่ผมอยากใช้เป็น Wither Rose เพราะว่าผมรู้สึกว่า Wither Rose มันมันดีนะฮะ อ่ะก็แบบนี้เลยนะ อ่ะก็ Wither Rose ไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำห้องให้มันกว้างๆหน่อยสิ ห้องมันช่างแคบซะเหลือเกิน อ่ะโอเคครับผมได้ขุดให้ห้องมันกว้างขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเรามาทำกล่องเก็บของกันนะฮะอ่ะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่สองตอนสร้างฟาร์ม guardian นะก็คือเราต้องใช้เป็น soul sand มันถึงจะโยนแล้วของมันจะดูดเข้า hopper นะเพราะ soul sand มันสูงไม่ถึงหนึ่งบล็อกนะมันสูงแค่ ศูนย์จุดแปด บล็อกนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เป็นไร เฮ้ยเมื่อกี้เป็นไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมสาบานได้เลยว่าผมไม่ได้ขยับเมาส์นะมันหมุนเอง What the เกิดอะไรขึ้น โอเคอ่ะแล้วก็วางกล่องแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะแบบนี้แล้วที่พอโยนของปุ๊บมันก็จะหลุดเข้ามาในกล่องบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ วางกระจกปิดกั้นเอาไว้ด้วยนะฮะ อ่ะมันก็ยังสามารถเปิดได้อยู่เพราะเป็นกระจกนะฮะวางกระจกปิดกั้นไปด้วยเพื่อไม่ให้ creeper มันไหลออกมานะฮะ อืมแต่เวลาเรายิง เอ เค เราไม่ได้ยิง เอ เค ตรงนี้หรอกนะฮะอ่ะอันนี้จุดค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวต่อไป ไปทำ ไปทำด้านบนต่อนะฮะ อ่ะและวิธีการก็คือ วางพรมตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงมุมสุดตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ตรงมุมสุดตรงนี้แล้วก็เว้นมาหนึ่งสองแล้วก็วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ วางแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ อ่ะบางคนอาจจะถามว่าวางพรมเพื่ออะไรนะครับวางพรมเพื่อไม่ให้แมงมุมมันเกิดนะเพราะว่า แมคือ creeper อ่ะ คือ creeper มันจะตัวเตี้ยกว่าพวกซอมบี้พวก skeleton นะครับคือ creeper มันสูงคือพวกซอมบี้ skeleton เงี้ยมันสูงประมาณ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด บล็อกนะแต่ว่า creeper เนี่ยมันสูงแค่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า บล็อกนะซึ่งคลิปซึ่งถ้าเกิดว่าเราวาง trapdoor ตรงเนี้ยเนี่ย คือ ถ้าถ้าเกิดว่าเราวาง trapdoor ตรงเนี้ย พวกซอมบี้กับ skeleton มันจะไม่สามารถเกิดได้แต่ว่ามีแค่ creeper เท่านั้นที่สามารถเกิดได้เพราะ creeper มันเตี้ยกว่าตัวอื่นแต่ว่ามันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะเกิดได้เหมือนกันเพราะมันตัวสูงแค่ประมาณหนึ่งบล็อกนั่นก็คือแมงมุมแต่แมงมุมมันจะมีข้อจำกัดก็คือมันจะมันจะเกิดต่อเมื่อมีพื้นที่ทั้งหมดสามคูณสามซึ่งวางพรมในลักษณะคล้ายแบบนี้เนี่ย ก็คือแบบนี้เลยนะวางพรมในแบบเนี้ยนะมันจะมันจะไม่มีพื้นที่สามคูณสามเลยแมงมุมก็จะไม่เกิดนะฮะ อ่าแล้วก็วางพรมตรงนี้จุดหนึ่งนะฮะก็วางแล้วก็ ต้องใช้แมวด้วยนะฮะอืม คือ creeper อ่ะคือใครก็รู้ใช่ไหมว่า creeper เนี่ยมันกลัวแมวมันเจอแมวปุ๊บมันก็จะวิ่งหนีมันก็จะวิ่งหนีลงมาตรงนี้แล้วมันก็จะไปที่จุดฆ่าเราแล้วเราก็จะได้ของนะฮะ อืมอ่ะแล้วก็วางอีกจุดหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวนั่งมานั่งโอเค อ่ะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอ่ะแล้วก็ผมแนะนำนะ อันนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่ผมแนะนำทำก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าคือบางทีเนี่ยไอ คือบางทีคือเราต้องให้แมวมาอยู่ตรงนี้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าแมวมาขยับไปตรงสุดมุมนู้นอ่ะ creeper บริเวณตรงนี้มันจะมองไม่เห็นแมวตรงนู้นนะฮะเพราะฉะนั้นต้องให้แมวอยู่ตรงกลางตรงนี้ creeper มันจะได้มองเห็นทั้งหมดนะฮะซึ่งบางที creeper มันเกิดเยอะๆแล้วบางทีแบบเดี๋ยวมันดันแมวไปแล้วบางทีเดี๋ยว creeper มันดันแมวแล้วแมวมันขยับไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะแหละเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำให้ทำแบบนี้นะฮะ ขยับผมมันตรงนี้หน่อย คือ creeper อาจจะเกิดน้อยลงแต่ว่า คือ creeper อาจจะเกิดน้อยลงนิดนึงเพราะว่าผมวางนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นแต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้แมวมันขยับนะฮะเดี๋ยวเนี้ยจะโอเคกว่า แล้วก็วาง เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้อง เอาใส่แมว แมวแมวนั่งรถไฟสิ แมวไม่นั่งรถไฟอะ เฮ้ยเอาไง ปึ๊บเออนี่แหละแบบนี้แล้วก็ วางนี่แหละและทีนี้พอ creeper ดันแมวไงปุ๊บแมวมันก็ไม่ขยับแล้วนะฮะมันก็จะอยู่ในรางรถไฟแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวมาทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะ ขึ้นไปโอเคตามนี้เลย ปึ๊บอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะฮะและทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ ด้านบนตัวนี้เราจะต้องวาง trapdoor ให้หมดเลยนะฮะ
Five minutes later.
โอเคครับก็จะวางเสร็จก็ใช้เวลาก็นานอยู่นะแต่ก็ไม่นานมากไม่เกินห้านาทีหรอกนะอ่ะพอวาง trapdoor นี้เสร็จปุ๊บก็ให้เราวางบล็อกด้านบนตัวนี้ปิดปิดไปเลยนะฮะ
A few moments later.
อ่าโอเคครับหลังจากที่คุมพื้นที่ด้านบนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ สำหรับใครที่อยากจะสร้างชั้นสองเพิ่มเติมนะก็ทำเหมือนชั้นแรกเลยนะฮะชั้นแรกก็เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็มันก็จะเป็นพื้นที่ตอนนี้ใช่ไหมก็เนี่ยทำตรงนี้ให้มันสูงขึ้นหนึ่ง สองแล้วก็วางล้อมรอบตรงนี้แล้วก็วาง carpet trapdoor นี้ก็เหมือนเดิมเลยนะทำเหมือนชั้นหนึ่งเลยนั่นแหละ อ่าโอเคหลังจากที่วางเสร็จแล้วนะฮะอ่ะแล้วก็เราเราไม่สามารถ เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้เพราะว่าถ้าเรายืนใกล้ monster เกินไปเนี่ย monster มันจะไม่เกิดแล้วแหละเราต้องห่างสักสามสิบสองบล็อกขึ้นไปนั่นแหละแต่อย่าห่างเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกเพราะเดี๋ยว monster มันจะ respawn หายไปนะคือไอ้เมื่อกี้ คือ เนี่ยคือเมื่อกี้ผมได้ไปยืน เอ เอฟ เค ด้านบนเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกไงแล้วผมลงมาดูปุ๊บเอ้าทำไม creeper ไม่เกิดเลยวะเอ้าก็ยืนไกลเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อก monster มันก็ไม่เกิดสินะฮะต้องสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบล็อกนะฮะหรือแค่หนึ่งร้อยบล็อกก็ได้นะแต่ผมจะลดสักหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันนะฮะ
A few minutes later.
โอเคครับหลังจากที่ผมรอมาประมาณหนึ่งนาทีนะฮะมาดูกันว่า creeper จะเกิดเยอะไหมนะฮะ อ่านี่เห็นไหมเกิดเต็มเลยนะฮะ นี่เห็นไหม creeper ก็จะค่อยๆเกิดมาแล้วก็เนี่ย ก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะปึ๊บ เห็นไหมเนี่ย creeper เกิดเต็มเลยนะเนี่ยแล้วมันก็จะค่อยโดน Wither โดนแล้วมันก็จะตายนะฮะ อืม เป็นไฟ creeper ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ นี่แล้วก็ได้ gunpowder มาใช้แล้วนะฮะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ เฮ้ย skeleton นั้นทำอะไรโอเค อ่ะ โอเคครับและนี่นะครับคือวิธีการสร้างฟาร์ม creeper นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ